ลิซ่าคือ Talk of the Town ดาราคนดัง สื่อระดับโลก และแฟนคลับ พร้อมใจกันหลงรัก สวัสดีจ้า วันนี้แอดจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่ความร้อนแรง ของน้องลิซ่าของเรา ที่เพิ่งจุดไฟเผาเวที Coachella 2025 จนกลายเป็น Talk of the Town ไม่ใช่แค่แฟนๆนะที่กรี๊ดแต่สื่อดังระดับโลก เหล่าคนดัง และแม้แต่แอดเองก็ยังตกหลุมรักความปังของน้อง มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มจากข่าวร้อนๆเลยจ้า สถานีวิทยุชื่อดังจากคูเวต มารีนา FM รายการมอชวา รายงานว่า ลิซ่าเป็นศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในวันนั้นที่ Coachella 2025 แอดได้ยินแล้ว ถึงกับร้องว้าว เพราะนี่คืองานระดับโลกที่มีศิลปินตัวท็อปมารวมตัวกัน แต่ลิซ่ากลับฉายแสงจนทุกคนต้องหันมามอง ไม่แปลกใจเลย เพราะน้องทั้งสวย เก่ง และพลังบนเวทีนี้มันช่างสะกดใจสุดๆ ยิ่งไปกว่านั้น CBS News สื่อยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ถึงกับเอ่ยถึงลิซ่าในฐานะ มุก ตัวละครจาก The White Lotus ซีซั่น3 และยกให้เธอเป็นหนึ่งใน headliner ของงาน Coachella แอดอ่านแล้วใจเต้นเลย นี่มันยืนยันชัดๆว่า น้องไม่ได้แค่ดังในวงการเคป๊อปแต่ดังในระดับโลก แบบที่สื่อกระแสหลักต้องยกนิ้วให้ แอดว่า นี่คือโมเมนต์ที่พิสูจน์ว่าลิซ่าคือตัวจริง แอดต้องเล่าต่อ เพราะนอกจากสื่อแล้ว เหล่าคนดังก็ดูเหมือนจะโดนลิซ่าตกไปตามๆกัน เริ่มจากเซตโปรดิวเซอร์และดีเจชื่อดังระดับโลก เจ้าของเพลงฮิตอย่าง Clarity และ Stay ที่จู่ๆก็ไปกด follow ลิซ่าหลังเจอกันที่ Coachella แอดเห็นแล้วกรี๊ดในใจ นี่มันสัญญาณของความประทับใจชัดๆ หรือจะมีการร่วมงานกันในอนาคต แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ต่อมากันด้วย ปริยังกาโจปรา นักแสดงสาวอินเดียสุดปัง ที่มีผู้ติดตาม 92.4 ล้านคน ก็มากด Follow ลิซ่าเช่นกัน แอดถึงกับต้องยกมือทาบอก น้องลิซ่าทำอะไร ถึงได้ขโมยหัวใจคนดังระดับนี้ไปได้เนี่ย และที่พีคกว่านั้นคือ โมเมนต์น่ารักน่ารักหลังเวที เมื่อแพทริกชวาเซเกอร์ นักแสดงจาก The White Lotus และแฟนสาว แอบบี้แชมเปี้ยน นางแบบชาวอเมริกัน ไปให้กำลังใจลิซ่าถึงหลังเวที แถมถ่ายรูปด้วยกันอีก แอดเห็นแล้วใจฟู น้องน่ารักขนาดนี้ใครจะไม่หลง ไม่ใช่แค่ดนตรีและการแสดงนะ ที่ลิซ่าปัง ในวงการแฟชั่นของน้องก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน BFA เอเจนซี่ถ่ายภาพแฟชั่นระดับโลก อัปเดตภาพลิซ่า กับไมเคิลเมนเต้ CEO ของแบรนด์แฟชั่นสุดชิค อย่าง Revolve และ FWRD ลง IG แอดเห็นแล้วตาเป็นประกายเลย เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณของการเป็น Global Ambassador กับแบรนด์แฟชั่นระดับพรีเมียม อีก ลิซ่ากับแฟชั่นนี่มันคู่กันจริงๆ สวย เปรี้ยว และมีสไตล์สุดๆ แอดให้100คะแนน ไม่หักเลย ถ้าคิดว่าทั้งหมดนี้ยังไม่พีคพอ ขอให้แอดเล่าต่อ ลิซ่าถูกค้นหามากที่สุดในช่วงสัปดาห์แรกของ Coachella 2025 ทั้งในระดับโลกและในสหรัฐอเมริกา ใช่แล้วจ้า น้องคือดาวเด่นที่ทุกคนอยากรู้จัก ไม่ว่าจะแฟนๆ หรือคนทั่วไป แอดว่า นี่มันคือพลังของลิซ่าจริงๆ ไม่ใช่แค่ความสวยหรือความสามารถ แต่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ทุกคนหลงรัก แอดต้องสารภาพเลยว่า ตอนแรกแอดก็เป็นแฟนคลับลิซ่าอยู่แล้ว แต่หลังจาก Coachella 2025 แอดยิ่งรู้สึกว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่เป็นปรากฏการณ์ น้องทำให้เห็นว่าเด็กสาวจากประเทศไทยคนหนึ่ง สามารถก้าวไปยืนบนเวทีโลก และทำให้ทุกคนยอมรับในความสามารถได้ น้องทั้งขยัน ทุ่มเท และมีเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติสุดๆ แอดเชื่อว่า อนาคตของลิซ่ายังไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน แอดขอปิดท้ายด้วยการยกนิ้วให้ลิซ่า น้องไม่ใช่แค่ศิลปินเคป๊อป แต่เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ทำให้โลกต้องจับตา Coachella 2025 เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความปังที่ยังมีต่อไปเรื่อยๆ แอดจะคอยเชียร์และตามกรี๊ดน้องต่อไป ใครที่ยังไม่ตกหลุมรักลิซ่า แอดแนะนำให้ไปดูการแสดงของน้องที่ Coachella ย้อนหลังด่วนๆ แล้วจะรู้ว่าแอดพูดจริง แล้วทุกคนล่ะ ตกหลุมรักลิซ่ากันหรือยัง มาเมาส์กับแอดได้นะ